โอ้ถือว่าใหญ่เลยนะ มาอยู่อาศัยได้เลยนะครับ
ขี้วัวขี้ควายเต็มเลย
ใสมากนะครับ ขนาดมีใบไม้ตกลงไปแล้วนี่ ไหลใต้หินนี่เหรอเหมือนเปิดก๊อกกันเลยเนาะ
ใช่
โอ้ว่าอยู่น้ำตรงนี้ทำไมใสนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ขึ้นมา ถึงยังถ้ำสหายแล้วนะครับผม มีน้ำหยดตลอดทั้งปีเลยเนาะ จุดนี้ชาวบ้านน่าจะ นำดินเนาะมากั้นนะครับเป็นแอ่งน้ำไว้นะครับนี่ครับเป็นแอ่งน้ำแบบนี้เลยนะ สวัสดีครับผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับมาเจอกันอยู่ที่กลางป่าแห่งหนึ่งนะครับผมคือวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะไปตามหานะครับผมถ้ำสหายนะผมซึ่งถ้ำสหายจุดนี้นะครับ ก็จะมีนะครับน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนแล้วเนาะนะครับผมเขาว่ากันว่ายังมีน้ำอยู่นะครับตอนนี้ผมกำลังเดินตามหาเนาะวันนี้นะผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมผมมากับสาวภูพานพาแซบนะครับผม
สวัสดีจ้า
ว้าววันนี้สาวภูพานไม่กลัวหลงเหรอ
ไม่กลัว
นะ สาวภูพานบอกว่าอยากไปถ้ำนะผมวันนี้ผมเลยชวนเนาะ มาตามหาถ้ำสหายด้วยกันนะครับผมวันนี้อากาศร้อนมากเนาะสาวภูพาน
ร้อนมาก
จุดนี้ก็อยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับผมบริเวณนี้น่ะไฟป่ายังไม่ไหม้นะครับผมเนาะแต่ใบไม้ก็คือ แห้งหล่นเต็มไปหมดเลยเนาะไปนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปตามหากันนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอถ้ำสหายไหมนะครับเพราะว่าพื้นที่โซนนี้มันเหมือนเหมือนกันหมดนะครับผม นะ บรรยากาศเช้านี้นะครับผมแดดร้อนมากๆนะครับ ก็กรมอุตุวิทยาเนาะได้ประกาศเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวนะครับผมคือเข้าสู่ฤดูร้อนเร็วมากนะครับผมฤดูหนาว เพิ่งหนาวไม่กี่วันเองเนาะนะครับผมจำได้ว่าหนาวประมาณสองครั้งนี่แหละนะครับปีนี้นะ เป็นปีที่ฤดูหนาวน้อยมากเนาะ อันนี้เป็นขนไก่ป่าหรือเปล่าสาวพันธุ์เนี่ย
โหคือใหญ่แถบพุ่นอัน
เนาะ นี่ครับยาวมากเลยนะ ไก่ป่าไหม
สาวผู้พันก็ไม่แน่ใจ
น่าจะหางไก่ป่าแล้วนี่ ตัวผู้ครับ ยาวขนาดนี้เลยเนาะ
ใหญ่มากเลยนะคุณอัน
เนาะ อ๋อถึงว่านะครับบริเวณนี้ทำไม มันแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไม่มีต้นไม้เล็กเลยเนาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเหมือนเจอ เหมือนเป็นทับวัวทับควายนะของชาวบ้านนะครับบนเขานะ นี่ ลองดูกันนะครับผม คือตรงนี้นะครับมีการทำรั้ว อ้อมไว้นะครับ โอ้นี่อยู่กลางป่านะครับผม นี่ ทำรั้วอ้อมไว้เห็นไหม อ้อมเป็นคอกวัวนะครับผม ตรงนี้ก็มีเพิงหินนะครับ จุดนี้น่าจะไว้สำหรับให้วัวให้ควายนะครับ มาหลบแดดหลบฝนเนาะคือชาวบ้านนะครับผมจะนิยมนะนำวัวนำควายนะครับ ขึ้นมาเลี้ยงบนภูเขาในช่วงฤดูฝนเนาะช่วงฤดูทำนานะครับผมช่วงนี้ฤดูแล้งก็เอาลงไปยังหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เลยนะ นี่ครับ ด้านล่างนะครับจะเห็นเป็นแบบอ่าเป็นมูลวัวเป็นมูลวัวมูลควายนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะ โอ้น่าจะมาอยู่นานนะครับผมนี่ โอ้นี่ครับผมอันนี้คือ เป็นขี้วัวขี้ควายเนาะ นี่ครับเพิงหินขนาดใหญ่เลยนะ โอ้สามารถหลบแดดหลบฝนได้ดีเลยเนาะ แต่ตอนนี้เขาทำเป็นทับวัวนะครับผม แปลว่าโซนนี้น่าจะใกล้แหล่งน้ำนะครับนี่เขาถึงทำทับวัวไว้เนาะ โอ้แต่ใหญ่มากเลยนะ มาสาวพานเข้ามาดูด้านในนะครับ สามารถหลบแดดหลบฝนได้ดีเลยนะจุดนี้นะ อันนี้น่าจะมีชาวบ้านนะครับ มาผ่ามากระบอกเนาะนะครับรอยผ่าเต็มไปหมดเลยนะ หาสาวพานลองเข้าไปยืนข้างในเทียบหน่อยใหญ่ขนาดไหนนะ โอ้น่าจะอยู่ได้เป็นสิบเลยเนาะ
โอ้ยไงแห้งอีหลีคุณอัน
รอยดำๆนะครับหลังสาวพานน่าจะเป็นรอยเขาจุดไฟเนาะ ควันไฟขี้เขม่าไฟเลยขึ้นมาดำๆนะครับผม โอ้ถือว่าใหญ่เลยเนาะ มาอยู่อาศัยได้เลยนะครับ
ขี้วัวขี้ควายเต็มเลยได้นี่
เออขี้วัวขี้ควายเข้ามาเลี้ยงในช่วงฤดูฝนสาวพานต้องปัดขากางเกงดีๆนะครับเพราะว่าบริเวณนี้แบบเห็บวัวเห็บควายอาจจะเยอะนะ
อืม
อาจจะมีเห็บลมนะครับผมเพราะว่าตอนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเห็บอาจจะตกลงไปแล้วก็ เหมือนแบบไปออกลูกเนาะนะครับพอ นานๆไปไม่มีวัวมีควายนะครับ เห็บก็จะไต่ตามใบไม้ตามต้นไม้เนาะเวลาเราเดินผ่านมันก็จะเกาะเราไปนะต้องระวังนะครับผมไป เรารีบออกไปจากจุดนี้นะครับ
เดินทางต่อ
ด้านบนเหมือนจะเป็นลานหินนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปส่องดูด้านบนก่อนนะ โอ้ โอ้นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหลบซ่อนตัวได้ดีเลยนะผมว่านะครับผม แหม คือด้านบนจะเป็นลานหินเนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีเป็น ถ้ำนะครับ โอ้ โอ้ ตรงนี้เหมือนมีคนมาแกะ ต้นไม้ไว้เป็นตัวเลขนะครับหกสองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มีห้าเก้านะครับ โอ้ คือพอขึ้นมาด้านบนนะครับผมมองไปฝั่งไหนก็ เป็นลานหินเนาะ แล้วก็จะมีต้นไม้รกอยู่นะ เออเดี๋ยวผมส่องดูก่อนนะว่าตรงไหนเหมือนเป็นร่องน้ำนะครับ ต้องหาร่องน้ำให้เจอก่อนเนาะ ไปเสาพันเดี๋ยวแวะกินน้ำก่อนปะ
อยู่ไหน
ก็นี่แหละเดี๋ยวหานั่งพักกินน้ำก่อนปะ
หาที่แบบร่มๆก่อนนะคุณอัน
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับผมถ้าเกิด อ่าเป็นฮีทสโตรกหรือเส้นเลือดแบบฝอยแตกนี่ก็คือ ไปเลยนะเสาพันนะไปแล้วค่อยจิบน้ำไป ร้อนมากนะครับ จิบน้ำเยอะๆนะครับผม อ้าวสาวผู้พาน คือมีน้ำหวานสวัสดี
เราจะซิเมืองอยู่บ่
อืมอันเลย ชื่นใจหน่อยเย็นๆนะครับ
เขาป้าต้องเติมน้ำหวานได้บอน
ก็หลังจากที่นั่งพักนะครับผม ไปเดินทางกันต่อนะครับ แดดร้อนมากๆนะครับช่วงนี้ก็คือ ถ้าเอาจริงๆไม่อยากเข้ามาในป่าเลยนะครับผมเพราะว่าแดดร้อนแล้วก็ไฟกลัวไฟป่ามาเลยเนาะ แต่วันนี้ลมไม่ค่อยพัดเท่าไหร่ครับ ฝั่งนู้นนะครับเหมือนผมเห็นเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ นี่ ค้างอยู่บนต้นไม้นะครับผม เหมือนโดนเหมือนโดนไฟไหม้ โอ้ โอ้นี่ครับ ตรงด้านล่างมีท่อ พี วี ซี นะครับผม นี่ โอ้ฝังมา ต่อน่าจะต่อมาจากด้านบนนะ โอ้ตรงนี้ผมเห็นเหมือนเป็นร่องน้ำแล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นร่องน้ำนี้หรือเปล่าเนาะที่ นะครับตรงขึ้นไปยังถ้ำสหายเนาะเดี๋ยวผมจะตามนะครับร่องน้ำขึ้นไปนะครับผมแต่ดูจากพื้นที่เลยนะเหมือนน้ำแห้งมานานเลยนะครับผม ไม่มีน้ำเลยนะ นี่ อ๋อถ้าเกิดนะครับตรงนั้นนะไม่เห็นเอ่อท่อ พี วี ซี นี่คือไม่รู้เลยนะเพราะว่าท่อ พี วี ซี เขาฝังดินไว้นะครับเพราะว่าน่าจะกันไฟป่าด้วยนะครับ ไปนะเดี๋ยวเราเดินตามนะครับ ร่องน้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันครับว่าถ้ำสหายนะครับจะมีน้ำ ตลอดทั้งปีจริงไหมนะครับเพราะว่าดูจากร่องน้ำนี้คือน้ำแห้งไปนานแล้วนะ นะครับเป็นดินทรายเนาะ ก็ร่องน้ำไม่ใหญ่นะครับผม จะสังเกตได้ว่าท่อ พี วี ซี จะไม่เห็นเลยนะ เห็นไหมครับเพราะว่าเขาฝังดินไว้เนาะ เราเริ่มเห็นดินมันเปียกๆชุ่มๆขึ้นมาแล้วครับ
อื้อหือ
นี่
ดินเปียกขึ้นน่าจะมีน้ำอยู่นะคุณอัน
เฮ้ยมีมีเสาพัน
โอ้
นี่นี่นี่ นี่ครับ ตรงนี้ยังเห็นเป็นน้ำอยู่ครับผม แต่น้ำไม่เยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้มีรอยก่อกองไฟเนาะนะครับผม
แสดงว่ามีคนมา
น่าจะมีคนเขาเพิ่งมาได้เสาพันนี่นะ
โอ้
นี่รอยเท้ายังใหม่ๆอยู่เลยครับ
เขามาหาปลาหรือเปล่าคุณอัน
ไม่มีปลาแล้วเนาะ
เหรอ
นี่ลองดูกันครับว่าเนาะ
พี่น้องมีทำอะไร
เป็นรอยเท้าใหม่ๆเลยนะผมคิดว่าเขาน่าจะมา ถมท่อ พี วี ซี เลยนะ ตรงนี้หินเริ่มเยอะแล้วนะครับ ตรงทางเดินขึ้นมาเราจะเห็นรอยก่อกองไฟนะผมเห็นสองกองแล้วนะ อันนี้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผม โอ้เดี๋ยวเราเดินตามท่อ พี วี ซี ขึ้นไปนะ โอ้
เป็น
ตรงนี้เริ่มชุ่มชื่นขึ้นแล้วนะครับตรงนี้เป็นท่อ พี วี ซี ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะ ตรงนี้มีเหมือนเป็นก๊อกน้ำนะครับผม โอ้ย มีน้ำนะครับ โอ้ เฮ้ย มีน้ำจริงๆด้วยครับ น่าจะมาถูกแล้วนะครับผม โอ้ โอ้ คือเดินเข้ามาในจุดนี้นะครับผม คนละอย่างกับเมื่อกี้เลยครับ เมื่อกี้จะแห้งแล้งมากนะครับผมแต่ตรงนี้นะก็คือ คล้ายๆแบบชุ่มชื้นมากนะครับ นี่ ตรงนี้โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นนะครับสถานที่ที่ชาวบ้านเขามาเอาเอาท่อมาฝังนะน่าจะเป็นตาน้ำนะครับผม ฟังเสียงดูนะ เหมือนมีน้ำไหลตลอดเลยนะ โอ้น่าจะเป็นน้ำสร้างเก่านะครับผมเนาะ น้ำสร้างนะเขาเอาฝาอะไรมาปิดไว้ไม่ให้ใบไม้ตกลงไปนะแล้วก็จะต่อท่อ พี วี ซี ลงไปด้านล่างนะครับน่าจะ ลงไปยังวัดด้านล่างเนาะ เสาพามาดูนี่ จุดนี้เพิ่งเคยเห็นนะ เขามาเอาน้ำครับ
เอ้า
อันนี้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอ่าตาน้ำเนาะแล้วเขาขุดดินออกแล้วก็เอาท่อ เอาปูนท่อปูนซีเมนต์มาฝังไว้
โอ้
แล้วก็ฝามาปิดเพื่อไม่ให้ใบไม้มันตกลงแปลว่าน้ำมันจะสะอาดเลยนะจุดนี้นะ มาฟังใกล้ๆมันมีเหมือนเสียงน้ำไหลเลยนะ
ใช่ มีเสียงน้ำไหลลงมา
นี่
นี่
เพิ่งเคยเห็นนะเคยเห็นแต่อยู่บ้านพานต่ายก็คือถ้าบ้านพานต่ายคือจะเป็นท่อ พี วี ซี ตรงไปยังตาน้ำเลยแล้วก็แค่กั้นน้ำไว้เฉยๆครับแต่นี่เขาขุดลงไปเลยเนาะ
ขุดเพื่อให้น้ำได้ใช้ตลอดทั้งปีแน่นอนเลย
แต่น้ำหรือว่ามันเป็นบ่อพักน้ำหรือเปล่า
ไม่สม
ไม่คิดผมคิดว่าน้ำอาจจะแบบ เขาน่าจะต่อท่อมาจากด้านบนอีกหรือเปล่าครับ มาถึงปุ๊บตรงนี้แล้วก็พักน้ำไว้แล้วก็ต่อท่อไปอีกหรือเปล่า
อาจเป็นไปได้นะคุณอัน
เนาะ หรือว่าอาจจะเป็น ตาน้ำเก่านะถ้าใครมีความรู้ทางด้านนี้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม ด้านข้างก็จะมีน้ำนะครับไหล ลงมาอยู่นะแต่เป็นน้ำแบบ ไม่เยอะนะครับผม ไปสาวพันเดินต่อนะครับโอ้ สาวพันเดินชิงช้าไหมนะ
ขึ้นไม่ได้ <laughs> มันสูงเกินไป
เครือไม้ทำไมใหญ่อย่างเลยเนาะ ป้าด นี่ครับ เครือไม้นะนั่งชิงช้านั่งอะไรได้เลยนะใสจริงๆครับโอ้นี่ใสมากนะครับ ขนาดมีใบไม้ตกลงไปแล้วนี่ โอ้เสาพานนี่นี่นี่มาดูนี่ครับน้ำลาวตัวนี้นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ น้ำไหลออกใต้หินเลยเสาพานน่ะ มาดูใกล้ๆครับนั่นนั่น
อืม แบบไหลแบบอันนี้เลยเนาะ คือแรงอยู่นะคุณอัน
ใช่เนี่ยน้ำมันไหลลงมาเลยเนาะ
ใช่
ไหลใต้หินนี่เหรอเหมือนเปิดก๊อกกันเลยเนาะ
ใช่
โอ้ว่าอยู่น้ำตรงนี้ทำไมใสนะครับโอ้ถ้าเรามากางเต็นท์มาตั้งแคมป์อยู่นี่ก็ได้เนาะเพราะว่ามีน้ำใช้เนาะ
โอ้ น้ำใสมากเลยนะคุณอันถ้าไม่มี
ใช่ครับ
ใบไม้ก็ยิ่งใสกว่านี้
ใช่ขนาดมีใบไม้แล้วนี่ ยังใสแบบโอ้
เย็นไหมคุณอัน
เย็นครับ
อือหือ
ใสมาก โอ้ หน้าแล้งแล้วยังมีน้ำนะผม
อ๋อมีเขียดเต็มเลยคุณอัน
เนาะ ถึงว่าเนาะนะครับสหายเขาถึง อ่าเอาจุดนี้เป็นแบบ เป็นที่พักที่อาศัยเนาะเพราะว่า
มีน้ำใช้ตลอด
แล้วก็มันอยู่บนภูเขาแบบ แล้วก็จะมีแบบหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เป็นเพิงให้พักแบบเนี้ยเยอะเนาะ แล้วก็ป่าโซนนี้นะครับค่อนข้างที่จะทึบนะครับเพราะว่ามันชุ่มชื้นมากๆนะครับผม แล้วก็ยังมีน้ำตลอดทั้งปี นะครับก็ถึงว่าแหละเนาะทำไมนะครับบริเวณนี้ถึงมีทับวัวทับควายเนาะเพราะว่า จุดนี้มีน้ำใช้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปด้านบนกันต่อนะครับยังไม่เห็นถ้ำเลยนะครับ เจอรอยก่อกองไฟอีกแล้วนะ บริเวณด้านข้างนะครับผมจะสังเกตได้นะจะมีหิน ก้อนหินก้อนใหญ่เป็นเพิงเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นชั้นเป็นชั้นเลยครับแล้วก็มีน้ำนะ โอ้ลึกอยู่นะครับผมแต่เสียดายอ่ามันใบไม้มันเน่าเนาะ นี่ครับ โอ้แต่หินแปลกมากเลยนะเหมือนมีคนมาตัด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 เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับผม โอ้โห โอ้ นี่ครับเห็นไหมเหมือนมีคนไปตัดเป็นเส้นเลยเนาะ ในช่วงฤดูฝนผมว่าจุดนี้น่าจะสวยนะครับผม นี่น้ำน่าจะไหลเป็นน้ำตกที่สวยเลยเนาะ เป็นขั้นเป็นขั้นเลยครับ โอ้นี่นะครับผมจุดนี้น่าจะเป็นรอย เขี่ยของไก่ป่านะครับผม เห็นไหม เสียงนกก็เยอะนะครับ ในบริเวณนี้เนาะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำเลยเนาะ ด้านหน้าของเรานะครับ เหมือนเป็นหน้าผาหินนะ เสาพานน่าจะใกล้ถึงนะครับ
เออข้างบนนะพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนเป็นหน้าผามืดๆครึมๆไงไม่รู้เนาะ
เฮ้ย เออว่ะคุณอัน
แต่เราเข้ามาในบริเวณนี้คือมันเหมือนในช่วงฤดูฝนเลยเนาะ
ใช่
มันไม่แห้งแล้งเหมือนที่เดินมานะครับผม
แมน บ่แห้งแล้งเลย
โอ้ผีเสื้อก็เยอะนะครับ โอ้ น่าจะเห็นปากทางเข้าถ้ำนะครับผม นี่ นี่เสาพาตรงนี้นะอุดมสมบูรณ์มากนะ เห็นไหม ตรงนี้มีเป็นรอยเขี่ยของไก่
ใช่
น่าจะเป็นไก่ป่าแม่ก็นกนะครับผมเนาะ นี่น้ำใสอยู่นะ
น้ำใสมากเลยนะคุณอัน
เนาะ ขนาดอ่าจุดนี้มีใบไม้ทับถมกัน โอ้ เดินเข้ามาบริเวณนี้นะครับ รู้สึกไอเย็นมาเข้ามาเลยนะ
อือหือ
เนาะเป็นไงสาวพาน
เย็นมาก
รู้สึกว่าลมพัดแบบไอเย็นเข้ามาแตกต่างกับจุดที่เราเดินออกมาเนาะ
ใช่ คุณอันเบิ้งเบิ้งผีเสื้อเต็มเลย ป้าติโถ
นี่ครับ
หลายแห้ง
โอ้ เหมือนเราหลุดเข้ามายังอีกสถานที่แห่งหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
<laughs> เนาะ
น่าจะเดินทางต่อ
ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ จะเห็นว่าทางที่เราเดินมามันจะแห้งแล้งมากๆนะครับผม พอมาถึงจุดนี้ครับ สถานที่เปลี่ยนเลยเนาะ
เฮ้ยคุณอันเหมือนนกตายเลยตรงนั้นน่ะ
ไหน
นั่น อยู่ในน้ำน่ะ
โอ้ เอา มีนก
น่าจะตาย
อืม นะครับผมตรงน้ำมีนก เหมือนนอน น่าจะตายแล้วเนาะ
นั่นไงคุณอันคุณอันไม่เคลียร์นะ
นกเจ้านะ บ้านผมเรียกในบ้านชาวพันธุ์เรียกว่านกอะไรครับ
นกอะไรเนาะ
โอ้ย
เหมือนโดน
เฮ้ย เหมือนโดนอะไรกัดเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับ
เหมือนโดนอะไรกัดนะนี่
คือ ฝั่งนี้เหมือนโดนอะไรกัดเลยนะครับผม หรือว่าโดนยิงหรือเปล่า
แล้วคนที่ยิงหาไม่เจอ
น่าจะใช่นะครับ ไป เดินทางกันต่อนะ
นกกดบ้านสาวพานเอิญนะ
เออเออนกกด นกกด นกเจ้าเนาะ เออ ขึ้นมาในพื้นนั่นแหละครับ เดี๋ยวก็มีสัตว์ป่ามาหรอก เพราะว่าโซนนี้น่าจะมีหมาจิ้งจอกนะ มีหมูป่านะครับผม ไว้นั่นแหละสาวพัน พอถ้าเอาไว้ในน้ำ น้ำมันอาจจะเน่าเนาะ โอ้ ผีเสื้อเยอะมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ด้านหน้าของผมนะ เห็นเป็นเพิงถ้ำนะครับ โอ้โห เย็นมากครับ
โอ้คุณอัน เถอะว่าคำท่องน่ะ
<laughs> เหมือนหลุดมาในเทพนิยายเลยเนาะที่แบบเป็น เอ่อสถานที่ที่ผีเสื้อเยอะๆอะครับผมแล้วก็จะมีแบบเหมือนนางไม้สวยๆอย่างนี้เนาะ
โอ้
ปาด โอ้โห โอ้ถึงจนได้ครับผม
ใช่ไหมคุณอัน
ถึงแล้ว น่าจะใช่นะนี่ ตรงนี้นะครับเป็นเพิงหินขนาดใหญ่เนาะนะครับผมชาวบ้านนะครับก็เรียกว่าถ้ำนะครับผม ตอนนี้นะครับผมได้ขึ้นมา ถึงยังถ้ำสหายนะครับผม โอ้ถือว่าเป็นจุดที่ลึกลับมากนะครับ เห็นไหม โอ้ เย็นมากเลยนะ คือขึ้นมาจุดนี้นะครับผม อากาศก็คือเปลี่ยนแปลงไปเลยครับตรงนี้ชุ่มชื้นมากนะครับผม นี่เย็นสบายนะครับมีน้ำไหลด้วยเนาะ ตรงนี้นะครับผมเห็นเหมือนเป็น กองไฟนะครับน่าจะเป็นชาวบ้านนะครับผมที่ เอ่อมาก่อกองไฟตั้งแคมป์เนาะเห็นไหม ร่องรอยการก่อกองไฟนะครับผมแล้วก็ตรงนั้นยังไม่ใหม่เลยนะ ไม้เนี่ยเห็นไหมครับ ไม้งามนี่คือยังไม่ใหม่น่าจะเพิ่งนะครับตัดมาทำเป็นไม้งามนะครับผม หรืออาจจะเป็นเพราะจุดนี้มันชุ่มชื้นหรือเปล่าเนาะไม้เลยแห้งแห้งยากนะครับ โอ้คักกะดีมาสาวพันธุ์ คักกะดีครับคือจุดนี้นะครับผมชอบมากๆนะครับผมจะสังเกตได้ว่า นี่ โอ้ เฮ้ย ตรงนี้นะครับน้ำไหลเห็นไหม น้ำไหลเป็นสายเลยนะครับเป็นสายน้ำไหลลงมาแบบนี้เลยครับ เหมือนฝนตกเลยเนาะ โอ้ สถานที่นึกว่าจะแห้งแล้งที่จริงไม่แห้งแล้งครับผม มีน้ำหยดตลอดทั้งปีเลยเนาะ เห็นไหมเปียกชุ่มชื้นมากนะครับถึงว่านะครับลองสังเกตดูปากถ้ำนะครับผมคือต้นไม้จะเขียวขจีมากๆเลยนะ แล้วก็ตรงผนังฝั่งด้านนี้นะครับผมจะมีน้ำไหลลงมานะครับน่าจะลอดใต้หินลงมานะ นี่ นะผมนี่เห็นไหม อันนี้คือเป็นบ่อน้ำนะครับ อู้น้ำใสนะครับนี่ น้ำคือจะลอดลงมาในรูนี้นะครับผมแล้วก็ ไหลลงมาด้านล่างนะ เห็นไหมครับ ไหลลงมาด้านล่างแล้วก็จะไหลมารวมตรงจุดนี้นะครับผมนี่ จุดนี้ชาวบ้านน่าจะ นำดินเนาะมากั้นนะครับเป็นแอ่งน้ำไว้นะครับผม น่าจะเอาไว้ใช้นะ ในตอนที่ขึ้นมา เข้ามาในป่าเนาะ ก็ดูจากร่องรอยนะเหมือนเพิ่งปั้นนะครับเป็นบ่อไว้เลยนะ ยังเห็นเป็นรอยมือเลยครับผมเห็นไหม แล้วก็จะเหมือนมีเป็นรอยที่สัตว์ป่ามาขุดอยู่นะครับ ตรงนี้ทำเป็นบ่อชัดเลยครับก็คือ นี่ครับเป็นแอ่งน้ำแบบนี้เลยนะ โอ้ ฝั่งนู้นนะครับก็จะมีน้ำหยดเหมือนกันนะครับผม เราจะเห็นเป็นรากไม้เนาะแบบโอ้โหเป็นเครือไม้แบบเครือใหญ่มากนะครับ นี่ สาวพันธุ์ก็มาถึงนั่ง พักเหนื่อยเหรอสาวพันธุ์ <laughs> บรรยากาศดีมากเนาะ
นั่งพักเหนื่อยก่อน ใช่ มันเย็นมากเลยคุณอัน
เครือไม้ใหญ่มากนะครับ ขึ้นไปนอนได้เลยนะนี่ ดึบดึบโอ้ นี่ครับป้าคักแก่สาวพานนี่ ขึ้นมานั่งมานอนได้เลยนะครับนี่ โอ้ นี่ครับฝั่งด้านนี้นะครับผม อ่าจะเป็นน้ำหยดอีกนะครับอึบอึบ นี่ ตัวนี้ก็เย็นสบายมากๆนะครับสังเกตดูหินนะผมจะเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ ในช่วงฤดูฝนเนาะ ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นน้ำตกที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยนะเดี๋ยวในช่วงฤดูฝนผมจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมฝั่งนู้นนะครับก็มีน้ำหยดลงมาเนาะฝั่งนี้ก็มีน้ำหยดลงมานะครับ โอ้คักอดีเนาะสาวพานเนาะ
แต่ฝั่งนั้นน้ำจะหยดแรงกว่านะคุณอัน
เนาะ โอ้แปลกนะครับผม ยังมีน้ำเสยเนาะ เป็นโอเอซิสกลางป่าเลยเนาะ นะครับผมถ้าใครหลงป่าหลงอะไรมาก็ตามร่องน้ำนะครับขึ้นมาดีที่สุดนะครับผมถ้า นะครับเดินไม่ไหวจริงๆก็เดินตามร่องน้ำลงไปด้านล่างนะครับผมเนาะไม่หลงแน่นอนเนาะ โอ้โห คือขึ้นมามองด้านบนแบบนี้ยิ่งสวยนะครับคือเราจะเห็น ถ้ำทั้งหมดเลยนะ นะครับ คือพอผมขึ้นมายืนจุดนี้นะครับจะ มองเห็นถ้ำจุดนี้ กว้างมากเนาะนะครับความยาวของถ้ำนี้นะอันนี้กะจากสายตานะครับผมน่าจะประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรเลยนะครับสูงก็น่าจะประมาณสี่เมตรเนาะ นะเป็นเพิงหินยื่นออกมานะครับผมสามารถบังแดดบังฝนได้ดีเลยนะ แล้วก็มีจุดให้นั่งนะครับพักผ่อนทำกับข้าวด้วยเนาะ คือสถานที่แห่งนี้นะครับ มันลับตามากๆนะครับลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดผมเดินมาจากด้านบนน่าจะ อ๋อมองมองลงมาอาจจะแบบ ไม่เห็นถ้ำก็ได้นะครับผม เห็นไหมด้านล่างก็เป็นแบบ ต้นไม้ต้นอะไรเขียวไปหมดเลยเนาะ ถือว่ารกนะครับจุดนี้นะเพราะว่ามันชุ่มชื้นเนาะ นี่ บรรยากาศดีมากๆนะครับ อากาศก็ดีครับ ผมเพิ่งสังเกตนะครับผม นี่ตรงหน้าถ้ำนะครับ หินเป็นเหมือนรูปหัวใจเลยนะ เห็นไหมครับ แต่เป็นหัวใจกลับหัวเนาะ นี่นะครับ หรือมองไปมองมาเหมือนเป็นป้ายสามเหลี่ยมอะไรเลยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัตินะครับ จากที่ผมได้ฟังมาเนาะนะครับผมก็เป็นประวัติถ้ำนี้นะครับ ไม่ยาวนะครับผมคือ ถ้ำนี้นะครับ เมื่อก่อนนะจะเป็นที่นะครับหลบซ่อนตัวของสหายนะครับผมคือตรงจุดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเต่างอยเนาะจังหวัดสกลนครนะครับผม เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ จุดนี้นะครับอยู่ที่บนเขานะครับผมก็คือเป็นจุด หลบซ่อนตัวได้ดีนะครับ สหายเนาะกลุ่มสหายกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับผมก็เลยใช้จุดนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นฐานลับนะครับสำหรับ เป็นฐานเก็บน้ำนะครับ เพราะว่าจากคำบอกเล่ามาน้ำหยดเนี่ยหยดตลอดทั้งปีนะครับผมไม่แห้งนะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้เดือนมีนาแล้วเนาะนะครับ ยังมีน้ำหยด อยู่เลยเนาะเหมือนฝนตกเลยนะครับผมจะสังเกตได้นะ เนี่ยครับ ก็คือผมเคยไปเนาะถ้ำ ถ้ำเล้าข้าวนะครับ อยู่ที่บ้านพานต่ายถ้ำนั้นเขาก็จะใช้เก็บข้าวสารเนาะนะครับ แต่จุดนี้นะครับเป็น ถ้ำน้ำเนาะนะครับ ก็คือกลุ่มคอมมิวนิสต์ก็จะใช้แบบเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับผมเนาะก็คือ ไม่ออกจากป่าเนาะอยู่จุดนี้ได้นานเลยนะครับผมเนาะเพราะมีน้ำให้ใช้นะ ผมคิดว่าเมื่อก่อนเนาะน่าจะน้ำเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เดี๋ยวนี้นะมันค่อนข้างจะแล้งนะครับผม อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะนะครับ โอ้ถือว่าเป็นจุดที่ลับตานะครับ ถ้าผมไม่ตามน้ำขึ้นมาก็อาจจะไม่เจอเอาจริงๆถ้าเกิดผมไม่เห็นท่อ พี วี ซี เนาะแล้วผมไม่เดินตามท่อ พี วี ซี ขึ้นมาคือ ไม่เจอเนาะผมอาจจะเดินเลยละร่องน้ำไปนะเพราะร่องน้ำเล็กๆเองนะครับผมนึกว่าร่องน้ำใหญ่ๆเนาะ โอเคครับคลิปนี้นะครับน่าจะมีประมาณนี้นะผม ชอบไหมครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอั๋นคนหลงป่าด้วยนะครับช่วงนี้เนาะอาจจะไม่ค่อยเห็นผมเข้าป่าแบบนี้บ่อยมากนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับแล้วผมกลัวเป็น heat stroke เนาะนะครับผมถ้าเกิดเป็นลมเป็นอะไรกลางป่านี่คือไม่มีใครเห็นเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไฟป่ามันเยอะด้วยนะครับผมก็เลยไม่อยากเข้าป่าเนาะอาจจะเห็นผมไปตั้งแคมป์นะครับผมอยู่บ่อยๆอาจจะไม่ชอบอาจจะเบื่อก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอั๋นคนหลงป่าทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ